เสียงอ่านพระไตรปิฎก จัดทำเป็นธรรมทาน โดยเฒ่าเผาถ่าน พระไตรปิฎก ภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เล่มที่ 24 พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย เมตตาสูตรที่ 5 ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง โดยชอบ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ปฏิบัติดี ที่ปฏิบัติชอบตามคำสอนของพระสุคต ยกมาจากพระไตรปิฎก ภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ส่วนพระสุตตันตปิฎก ว่าด้วยอานิสงส์ของเมตตา ภิกษุทั้งหลาย เมตตาเจโตวิมุตติ ที่บุคคลเสพแล้วเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้ว ให้ตั้งมั่นแล้ว สั่งสมแล้ว ปรารภดีแล้ว พึงหวังได้อานิสงส์ 11 ประการ อานิสงส์ 11 ประการ อะไรบ้าง คือ 1 หลับเป็นสุข 2 ตื่นเป็นสุข 3 ไม่ฝันร้าย 4 เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย 5 เป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลาย 6 เทวดาทั้งหลายรักษา 7 ไฟยาพิษ หรือศัสตรากล้ำกรายไม่ได้ 8 จิตตั้งมั่นได้เร็ว 9 สีหน้าสดใส 10 ไม่หลงลืมสติตาย 11 เมื่อยังไม่แทงตลอด คุณวิเศษอันยอดยิ่งย่อมเข้าถึงพรหมโลก ภิกษุทั้งหลาย เมตตาเจโตวิมุตติ ที่บุคคลเสพแล้ว เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้ว ให้ตั้งมั่นแล้ว สั่งสมแล้ว ปรารภดีแล้ว พึงหวังได้อานิสงส์ 11 ประการนี้ เมตตาสูตรที่ 5 จบ ขอให้ความรู้ในธรรม ความเห็น ในธรรมความเข้าถึงแก่นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว จงบังเกิดขึ้นแก่ท่านผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลาย สาธุ สาธุ สาธุ